กระต่ายผู้สละชีวิตเป็นทาน เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เกิดเป็นกระต่ายและอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ท่ามกลางหุบเขาและแม่น้ำล้อมรอบ กระต่ายพระโพธิสัตว์มีสัตว์เป็นเพื่อนอยู่3ตัว คือลิงสุนัขจิ้งจอกและก็นาค สัตว์ทั้ง4ตัวเป็นสัตว์ที่มีศีลธรรม ทุกๆตอนเย็นจะมาพบปะพูดคุยกันและฟังโอวาทของกระต่ายอยู่เสมอ อยู่ต่อมาวันหนึ่ง กระต่ายได้มองดูพระจันทร์จึงรู้ว่า พรุ่งนี้เป็นวันอุโบสถ จึงให้โอวาทกับสหายทั้งสามว่า วันพรุ่งนี้พวกเราจงพากันรักษาศีลให้ทานเถิด เพราะการให้ทานรักษาศีลนั้น จะมีผลบุญกุศลเป็นอันมาก ฉะนั้นพวกท่านจงเตรียมอาหารไว้แบ่งปันคนขอทานเถิด เมื่อสัตว์ทั้งสามได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงรับคำและกลับไปยังที่อยู่ของตน ครั้นรุ่งขึ้นมีนายพรานคนหนึ่งตกเบ็ดได้ปลาตะเพียน7ตัว และได้นำมาฝังกบทรายไว้ แล้วก็เดินข้ามไปที่อื่น เป็นจังหวะที่นาคออกหาอาหารได้กลิ่นปลานั้นพอดี จึงได้ร้องขึ้น3ครั้งว่าปลาตะเพียนทั้ง7ตัวนี้มีเจ้าของหรือไม่ เมื่อรู้ว่าไม่มีเจ้าของ นาคจึงได้คาบปลาตะเพียนทั้ง7ตัวไปยังที่อยู่ของตน และได้นอนรักษาศีลอยู่ในที่อยู่ของตน ฝ่ายลิงเข้าไปในป่าได้มะม่วงมาแล้วก็กลับไปยังที่อยู่ของตน และก็ได้นอนรักษาศีลอยู่ในที่อยู่ของตนเช่นกัน ส่วนเจ้ากระต่ายรักษาศีลอยู่ในที่อยู่ของตน ไม่ได้ออกไปหาอาหารมาไว้ให้ทาน เพราะคิดว่าจะสละชีวิตเป็นทาน โดยมีความคิดว่า ถ้ามีคนมาขออาหาร งาและข้าวสารของเรา เราก็ไม่มี ถ้าเช่นนั้นเราก็จะให้เนื้อของเราแก่เขาก็แล้วกัน เมื่อกระต่ายคิดดังนั้นแล้วก็นอนรักษาศีลอยู่ในที่อยู่ของตน ด้วยอานุภาพแห่งการรักษาศีลของกระต่าย เป็นเหตุให้บัลลังก์ของท้าวสักกะเทวราชเร่าร้อน ท้าวสักกะเทวราชจึงลงมาพิสูจน์คุณของศีลของสัตว์ทั้ง4ตัว ด้วยการแปลงกายเป็นพราหมณ์ไปยังที่อยู่ของนาคก่อน และได้ร้องขออาหารกับนาค นาคจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านพราหมณ์ เรามีปลาตะเพียนอยู่7ตัวขอท่านจงบริโภคเถิด พราหมณ์ได้รับปลาตะเพียนทั้ง7ตัวไว้ แต่ก็ไม่ได้กินแต่อย่างใดแล้วก็ไปยังที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอก และก็เอ่ยปากขออาหารกับสุนัขจิ้งจอกอีก สุนัขจิ้งจอกก็มอบอาหารให้พร้อมกับพูดว่า ท่านพราหมณ์ ข้าพเจ้ามีเนื้อย่าง2ไม้ มีตัวเงินตัวทอง1ตัว มีนมส้ม1หม้อ เชิญท่านบริโภคเถิด พราหมณ์ได้รับไว้แล้วก็ไปยังที่อยู่ของลิง เอ่ยปากขออาหารเช่นเคย ลิงก็มอบอาหารให้พร้อมกับพูดว่า ท่านพราหมณ์มะม่วงสุกน้ำเย็นร่มไม้อันร่มรื่น ขอท่านจงบริโภคและพักผ่อนเถิด พราหมณ์รับไว้แต่ก็ไม่ได้กินเช่นเคย แล้วก็ไปยังที่อยู่ของกระต่าย พร้อมร้องขออาหารเช่นเดิม กระต่ายดีใจจึงพูดขึ้นว่า ท่านพราหมณ์ขอท่านก่อไฟเถิด เราไม่มีอะไรจะให้ท่าน นอกจากเนื้อของเรานี่แหละ ขอเชิญท่านบริโภคเราเถิด ว่าแล้วก็กล่าวเป็นบทพระคาถาขึ้นว่า กระต่ายไม่มีงา ไม่มีถั่ว ไม่มีข้าวสาร ท่านจงนำร่างกายของเราทำให้สุกด้วยไฟนี้ แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิด ท้าวสักกะเทวราชจึงเนรมิตให้มีกองไฟขึ้นแล้วบอกให้กระต่ายทราบ กระต่ายลุกขึ้นจากหญ้าแพรกสลัดขนด้วยความดีใจ ไม่กลัวต่อความตายกระโดดเข้ากองไฟในฉับพลัน แต่ก็ต้องแปลกใจว่าทำไมไฟเย็นยิ่งนัก จึงได้ถามพราหมณ์ดูว่า ท่านพราหมณ์ ทำไมไฟกองนี้เย็นยิ่งนัก ไม่เห็นร้อนเหมือนไฟทั่วไปเลย เมื่อท้าวสักกะเทวราชในร่างของพราหมณ์ได้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงกล่าวขึ้นว่า ท่านบัณฑิต เรามิใช่พราหมณ์ดอก เราเป็นท้าวสักกะเทวราชได้จำแลงกายลงมา เพื่อทดลองศีลของท่านเท่านั้นเอง พอกระต่ายได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงพูดขึ้นว่า ท่านท้าวสักกะเทวราช ท่านหวังจะทดสอบข้าพเจ้าเท่านั้นเองดอกหรือ แล้วชาวโลกจะรู้ได้อย่างไรว่า ข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ชีวิตเป็นทาน ท้าวสักกะเทวราชจึงได้ตอบไปว่า คุณงามความดีในการเสียสละชีวิตเป็นทานของท่านในครั้งนี้ จะมีปรากฏตลอดไป ว่าแล้วก็เขียนรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เป็นสัญลักษณ์ให้ชาวโลกได้เห็นตั้งแต่นั้นมา พอพูดจบท้าวสักกะเทวราชก็ได้หายวับไปยังเทวโลก และสัตว์ทั้งสี่ตัวได้รักษาศีลตราบสิ้นชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรักษาศีลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน เพราะผู้ที่รักษาศีลถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็น แต่เทวดาย่อมรับรู้และคุ้มครอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ